อยากได้ Vios สักคันต้องคันนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ คลิปนี้ผมเช็คให้ละเอียด คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นี่ฟรีดาวน์นะผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า คลิปนี้นะครับ เช็คให้ละเอียดแบบนี้นะ แกะให้ดูนะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคันนะ ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์แน่น ๆ แบบนี้ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์แท้แน่นอน นี่ไมล์แท้ไมล์เดิม แปดหมื่นหกพัน นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เช็คให้ละเอียดเลย ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า ด้านท้ายนะครับ หัวน็อต เช่นหัวน็อตแบบนี้ เดิมๆ คมๆ ไม่มีขัน ไม่มีไข ไม่มีขยับ เครื่องยนต์แน่น ๆ เป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจ Vios สักคัน ผมแนะนำคันนี้ เลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน รถหน่วยงานปลดระวางแท้ปลอดศูนย์ ใครสนใจ Vios อยู่คลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียดอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมเป็กเพชรยนต์นะ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ มีรถสวยเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งล้างปรับสภาพเสร็จนะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ได้ปี สิบแปด นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง เครื่องแน่นๆนะครับ เลขไมล์กำลังดี ไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ไมล์ แปดหมื่น นะครับ ปี สิบแปด นะครับ ราคาต่ำกว่าป้ายแดงนะเกือบครึ่ง ใครสนใจนะครับ อยากได้รถสักคันนะครับ ประหยัดน้ำมันนะประมาณ ยี่สิบ โลลิตร สิบแปด โลลิตรเนี่ยต้องมีนะสำหรับ Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตัวกลางนะ เป็นตัว E นะครับ ความปลอดภัยมี Airbag ให้นะ ได้ล้อแม็กแล้วนะครับ อ่า ด้านหน้านะมีนี่ครับ ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ ตรงนี้จะได้เป็นสีดำเป็น Piano Black นะครับ ดำเงาเงาแบบนี้นะ ถ้าเป็นสีพลาสติกดำปกติเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น J เท่านั้นนะ แต่อันนี้จะเป็นรุ่น E และเป็นตัวกลางนะครับ มีชุดไฟตัดหมอกให้ โคมไฟ multi-reflector ปรับระดับได้แบบนี้นะครับ กระจังหน้าคล้ายๆ Camry นะ คล้ายๆ Camry โฉมปัจจุบันนะครับ เป็นรูปตัว T แบบนี้นะครับ สีเทาดำนะ เป็นสียอดนิยมอีกหนึ่งสีนะครับ ที่นานๆจะเข้ามาทีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรอนซ์เงินสีขาวนะ สีเทาดำก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับ ที่สำหรับส่วนตัวผมชื่นชอบนะ ผมมองว่ามันก็นะครับ ไม่ได้ดูดำไปเลยนะครับ หรือว่าดูเป็นบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นเทาดำแบบนี้นะครับ สันเหลี่ยมคมสวยๆปกตินะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับ รถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ อ่าตามทำตามมาตรฐานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยนะสำหรับฟิล์ม อ่ะนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับคันนี้เป็นรถรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ สามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะ ตัวล้อนะครับจะได้ล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับอ่ามีดิสเบรกนะครับสำหรับคู่หน้า นี่นะครับเดี๋ยวผมเช็คปีให้คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบ นะก็ใช้งานกันได้อีกพอสมควรนะได้ยางของดันลอปปี ยี่สิบ นะครับ กระจกพับและปรับข้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับสำหรับสันเหลี่ยมคมของตัวประตูด้านข้างก็สวยแบบนี้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ปี สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปีนะครับผ่อนสูงสุด เจ็ด ปีนะครับคันนี้ก็ผ่อนประมาณสัก หกพัน นะ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นนะครับราคาค่าผ่อนให้นะด้านล่างเลยเป็นตัววิ่งทางด้านล่างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะไฟท้ายนะครับสวยๆแบบนี้นะนี่เป็นอันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะครับเป็น gen สุดท้ายของ Vios นะ Vios จะมีทั้งหมดสาม gen คันนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น gen สุดท้ายแต่ว่าจะเป็นตัวโฉม Minor Change นะครับที่ตัว Minor Change เนี่ยมันดียังไงอ่ะเดี๋ยวผมต้องให้ แนะนำดีกว่าใช้คำว่าแนะนำความรู้ด้าน Vios นะครับตัว Minor Change เนี่ยตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ขึ้นไปหรือ สิบหก ปลายปีนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ดี ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี นะครับจะเป็นหัวฉีดคู่ประหยัดน้ำมันกว่าแล้วก็อัตราเร่งดีกว่านะสำหรับ ถ้าเป็นตัวปี สิบหก ถึง สิบสี่ ถึง สิบสาม เนี่ยมันเป็นโฉมใหม่แล้วแหละแต่ยังไม่ใช่ Minor Change จะใช้เครื่องเดียวกับตัว Vios ตัวเก่านะที่เป็นแบบกลมๆนะคล้ายๆลูกบอลนะครับจะเป็นโฉมนั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันต่างกันแค่บอดี้แต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ต้นปีนะครับก็จะเป็นได้เป็นโฉมนี้แล้วนะครับก็ได้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับอัตราเร่งดีกว่าประหยัดน้ำมันกว่าแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้นะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับสองจุดสัญลักษณ์รุ่น E นะไฟท้ายสวยๆแบบนี้ให้ดูบอดี้รอบคันกัน นี่ฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทสวยๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นะครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างประตูนะครับครบสมบูรณ์รุ่น E เนี่ยก็คือเอ่อเรื่องออปชันจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าออปชันหลักๆนะครับที่ควรจะมีในรถคันนึงเนี่ยทั้งเรื่องความปลอดภัยนะครับความสวยงามมีให้ครบนะครับก็หลายๆท่านไม่ชอบล้อกระทะรุ่น E เขามีให้แล้วล้อแม็กนะครับไฟตัดหมอกหน้ามีให้นะความปลอดภัยนะครับมีให้มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับภายในก็ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับตอนนี้นะครับเรามีเงินประมาณสักสามแสนกว่าบาทเราไปซื้ออีโก้คาร์ป้ายแดงไม่ได้แน่นอนนะแต่อันนี้นะครับได้ Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเคยขับมาแล้วทั้งเครื่อง Eco Car นะครับทดลองขับที่บริษัทนะกับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อัตราเร่งดีกว่าเยอะนะครับเวลาจะยูเทิร์นไม่ต้องหงุดหงิดนะไม่ต้องรอรอบเครื่องนะครับเหยียบพุ่งปุ๊บนะครับสบายใจกว่านะประหยัดน้ำมันไม่ได้ต่างกันเยอะนะใครกำลังสนใจรถมือสองสักคันผมแนะนำคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกไมล์แค่ แปดหมื่น ได้ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E ราคานะครับเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีเดี๋ยวผมขึ้นราคาค่าผ่อน นะครับที่ถูกที่สุดให้ด้านล่างเลยนะครับตรวจสภาพฟรีนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเหมือนเดิมนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดมีอะไรบ้างก็คือภายนอกนะครับรอบคันนะครับบอดี้รอบคันภายนอกนะแล้วก็นะครับด้านในด้านในคืออะไรก็คือตรงนี้นะครับพวกประตูคอนโซลต่างๆนะครับพวงมาลัยเบาะเบอะนะครับอันนี้คือภายในเราก็ตรวจให้นะครับแล้วก็ เครื่องยนต์นะครับที่สำคัญระบบไฟฟ้าก็ตรวจให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดๆเลยโครงสร้างหลักรอบคันด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับว่าเจอโดนอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าเราตรวจให้ทั้งหมดห้าหมวดหมู่หลักเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุด อ่ะเรามาเรื่องของเรากันนะครับภายในนะก็จะเป็นสีดำตัดกับ rose gold แบบนี้นะสวยๆนะสี rose gold แชมเปญแบบนี้เลยนะภายในก็เป็นสีดำกระจกจะเป็นออโต้ด้านคนขับนะครับสามารถปรับและพับไฟฟ้าได้สำหรับกระจกด้านข้างมีระบบการลื่นไถลนะกุญแจยังเป็นแบบไขอยู่นะสำหรับ Vios นะครับรุ่นเดียวเลยที่ ที่เป็นกุญแจอ่า push start นะครับหรือเป็น Smart Entry เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดคือตัว S นะครับขนาดตัว G เนี่ยยังไม่ได้เลยตัวตัว G จะได้เป็น จอ กล้องถอยกับจอนะครับจอเป็น touch screen มาภายในนะครับก็ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับกำลังดีนะได้เบาะผ้าลายกราฟิกส้มแบบนี้นะตามสเปคเดิมโรงงานนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งภายในให้ดูดีกว่าภายในสวยสมบูรณ์นะครับนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์แปดหมื่นหกพันนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ Vios นะครับเพลงดังแอร์เย็นนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคล้ายๆกับตัว Altis แต่ ซี ซี จะน้อยกว่านะครับอันนั้น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ Dual วี วี ที ไอ นะระบบการทำงานเหมือนกัน ผมนะครับขายไม่เคยบวกไม่เคยชาร์จนะขายตามสคบนะครับ สามหกเก้านะปีสิบแปดไม่แปดหมื่นหกพันเป๊ะๆนะครับคันนี้ มา ใครสนใจนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงถึงบ้านนะทั่วทั่วประเทศเลยนี่เพลงดังแอร์เย็นนะครับแน่นอนนะคันนี้สวยๆนะข้างหน้ามีแอร์แบ็กให้ตรงนี้นะเป็นตัวแอร์แบ็กนะครับก็เป็นวัสดุที่ สวยงามนะ rose gold แล้วก็มีด้ายดำแบบนี้นะเป็นวัสดุเป็นหนังหุ้มแบบนี้นะครับเก๊ะก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กเกินไปนะอะไรที่ใช้งานบ่อยๆเอาไว้ตรงนี้นะ นี่ครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางจริงนะนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางไม่มีผู้ครอบครองนะครับรถเดือนสิงหานะก็ประมาณห้าปีพอดีนะครับห้าปีวิ่ง แปดหมื่น กว่าก็เฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นกว่าโล ปีละหมื่นกว่าโลคันนี้วิ่งปีละพันกว่าเองนะรถเครื่องแน่นๆไม่ช้ำแน่นอนนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดแบบนี้นะใช้งานง่ายๆมี power outlet ให้นะครับ แอร์ก็ใช้งานแบบกลมๆหมุนๆแบบนี้นะครับ power outlet มีให้นะมีที่วางโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้มีที่ใส่เหรียญนะกระจุกกระจิกตรงนี้นะครับเก๊ะมีให้ อ่ะใครสนใจนะครับรถมือสองสักคันนะคันเนี้ยป้ายแดงนะ มันจะอยู่ประมาณหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะวันนี้เราขายเพียงแค่สามแสนหกหมื่นเก้าพันราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะใครสนใจก็ติดต่อผมนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ภายในนะครับก็ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับขนาดกำลังดีนะสวยงามนะครับมีรองรับคาร์ซีทเด็กนะ ISOFIX นะครับมี belt ให้ห้าจุดเดี๋ยวผมลองไปนั่งภายในดู ผมนั่งอัลติสบ่อยนะครับมันก็ด้านความโปร่งนะผมว่าไม่ต่างกันนะแต่ความกว้างเนี่ยก็จะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่านั่งสี่คนนี้บอกเลยว่าชิวๆนะใครกำลังมองหารถสักคันนะครับประหยัดน้ำมันเครื่องพันห้านะครับสามแสนกว่าบาทนะจบเลยนะครับขับไปทำงานขับไปรับส่งลูกคันนี้เหมาะเลยขับในเมืองก็ดีนะออกต่างจังหวัดใกล้ๆก็เหมาะนะแนะนำ Vios คันนี้นะครับสวยสมบูรณ์เลยมาเดี๋ยวเรามาดู เรื่องของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมกันนะว่าคันเนี้ยสวยเดิมไหมอ่านะครับเพชรยนต์นะครับเราบริสุทธิ์ใจนะอ่ายิ่งคลิปผมนะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเองเลยนะครับตามคอนเซปต์นะครับดูคลิปผมนะครับเหมือนกับมาดูรถที่บริษัทเองเลยนะรีวิวให้ละเอียดแบบนี้อ่ะนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับแต่ต้องบอกก่อนว่ารีวิวแบบละเอียดเหมือนกับมาดูรถเองเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ ยืดเยื้อเกินไปนะไม่นานเกินไปสิบกว่านาทีนะครับในการดูรีวิวรถสักคันหนึ่งผมมองว่ากำลังดีนะครับนี่หัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับดึงให้ดูแบบนี้นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับคันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับนี่ สวยๆคมๆนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับใครกำลังมองหารถมือสองสักคันนะครับแนะนำที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะมีรถมือสองให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะครับมากกว่าสี่ร้อยคันคันนี้มั่นใจว่าไม่นานก็ไปนะครับรถสวยแบบนี้นะครับไม่นานก็ไปแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน นะดูโครงสร้างด้านข้างและนี่หัวน็อตนะครับหัวน็อตท้ายคมๆนะครับเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับซีลซิลิโคนสปอตเม็ดอาร์คนะครับด้านบน นะซีลซิลิโคนอยู่ครบๆแบบนี้นะครับตัวรูระบายอากาศต่างๆนะหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะของ Toyota แท้ทุกบานนะครับผมนะเช็คให้รอบคันก่อนรีวิวและคันนี้ไฟก็แท้เดิมนะของ Stanley Vios Stanley นะสำหรับไฟท้ายถ้าเป็น Altis ของไทโคอิโตะนะแต่ Vios เนี่ยข้างหน้าก็เป็นของไทโคอิโตะเหมือนกันสำหรับตัวโคมไฟอันนี้ไฟแท้ถ้าเป็นของของเทียมดีกว่า ที วาย ซี นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมด้านหลังนะสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะพื้นที่ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะได้ลึกนะครับ นี่ภายในนะครับก็มีล้อสำรองมีเครื่องมือนะครับมีแม่แรงให้แล้วนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครบครบรับประกันที่เพชรยนต์นะครับ ผมเช็คให้แบบนี้ละเอียดแบบนี้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาตรวจให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับทั้งโครงสร้างด้านหลังนะครับแล้วก็บอดี้รอบคัน ห้าจุดห้า ห้า หมวดหมู่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดตามที่ผมแจ้งนะ ดูโครงสร้างตรงนี้นี่สปอตเม็ดอาร์คคมๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับแบบนี้นะไม่มีเคาะไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่นะสวยๆแบบนี้นะครับนี่แม้กระทั่งยางนะ นะครับมี part ต่างๆเขียน ของแท้โรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับรถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์มีรถให้พี่เลือกชมมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับอย่างคลิปนี้นะครับช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับดูช่องผมดูคลิปผมโทรหาผมเท่านั้นนะครับให้คำแนะนำด้านรถมือสองกับพี่ๆอย่างเต็มที่นะครับด้วยความสบายใจและประสบการณ์นะขายรถมือสองมามากกว่าสองร้อยคันนะครับนี่นะครับแผ่นเพลทนะของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับขายมาสองร้อยกว่าคันนะครับอ่า ไม่มีปัญหานะครับการ complain เพราะเราดูแลลูกค้านะครับเราให้ดูละเอียดแบบนี้นะครับ ดูแลลูกค้าด้วยใจจริงนะครับรถไม่มีปัญหาแน่นอนนะขับไปนะใช้งานต่อได้อีกหลักสิบปีสำหรับ Vios แบบนี้นะซื้อทั้งทีนะซื้อรถมือสองซื้อที่ไว้ใจได้สบายใจได้ผมมั่นใจนะของเราอ่ะ ไม่ได้ขาย แพงที่สุด แต่เราก็ไม่ได้ขายถูกที่สุดของเราได้ rate กลางๆนะแต่ลูกค้าได้ rate กลางๆแบบสบายใจนะครับซื้อรถทั้งทีนะครับ สามสี่ แสนเนี่ย ต้องซื้อกับที่สบายใจนะครับถ้าเราไปซื้อกับบุคคลตาม Facebook จ่ายเงินแล้วจบแล้วจบเลยนะครับแต่ของเรานะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมินบุรีที่ดินกว่าห้าไร่ตรงนี้นะครับของเจ้าของเขาซื้อเองนะครับไม่หนีไปไหนแน่นอนรุ่นลูกรุ่นหลานของลูกค้านะครับก็กลับมาซื้อที่เพชรยนต์ได้นะเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่ของเราไม่ได้เช่านะครับไม่ได้เช่าไม่ได้ทำสัญญาเช่าเป็นที่ของเราเองนะใครสนใจนะครับรถมือสองอยากให้นึกถึงเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิปผมดูช่องผมโทรหาผมเท่านั้นนะครับให้คำแนะนำรถมือสองให้กับพี่ๆอย่างนี้นะครับทุกๆวัน มาเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้รับชมกันดีกว่าคันนี้นี่กระจกนะแท้โตโยต้าด้วยนะสำหรับด้านหน้า เครื่องยนต์แน่นๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะนึกอะไรไม่ออกบอก Vios นึกอะไรไม่ออกบอก Altis นะผมว่ามั่นใจว่าสองรุ่นเนี่ยยอดนิยมนะครับเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่มีงอแงไม่มีช้ำแน่นอนนี่ นะครับ เบ้าโช้คสปอตเมนอาร์นะฮะหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับน็อตแก้มต่างๆนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเครื่องยนต์เป็น dual แล้วนะครับสำหรับสิบหกปลายปีสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าต้นปีจะเป็นโฉมนี้นะครับ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะประหยัดน้ำมันอึดๆถึกๆทนๆนะครับนี่เครื่องยนต์นะปกตินะไฟหน้าเป็นไทโคอิโตะเห็นไหมครับไฟท้ายเป็นสแตนเล่ถ้าเป็น Vios นะครับน็อตแก้มเดิมๆคมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับตรงนี้ นี่สวยๆคมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้เสียงเครื่องยนต์ปกติคันนี้ที่สำคัญเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับตอนมาเนี่ยแบตยังอ่อนนะผมเห็นตั้งแต่ตอนมันมานะ แบตมันอ่อนนะครับเรา มีแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วสำหรับคันนี้ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อผมนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สองนะคันนี้สวยคุ้มนะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคันนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบแปดเลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นะครับเฉลี่ยวิ่งเดือนละพันกว่าโลเท่านั้นเองนะเครื่องไม่ช้ำนะครับรถห้าปีนะไปใช้งานต่อได้อีกหลักสิบปีเลยนะคันนี้ดูไม่เก่านะแล้วก็ดูโฉมดูทันสมัยนะครับภายในก็โอเคนะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ผมขึ้นตัววิ่งให้แล้วนะครับผ่อนน่าจะประมาณสัก หกเจ็ดพัน นะประมาณนี้นะสำหรับน่าจะ หกพัน กว่าบาทนะสำหรับผ่อน เจ็ดปีนะครับเริ่มต้นดอกเบี้ยแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะใครสนใจคันนี้นะครับขับฟรีเก้าสิบวันมีให้นะครับแล้วก็มีบริการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ